เจ้าหลงกินไข่ตัวเอง ทำไมลูก ทำไมหนูทำอย่างนั้นล่ะ เฮ้ยหลง หลงเอ้ย ออกมาลูก ออกมา โอ้ย ออกมา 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 ทำไมลูก เป็นไรอ่ะ นี่มันไข่หนูนะ ทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย เจ้าหลงกินไข่ตัวเองแล้ว นี่ครับ หิวอ่ะลูก กินไปไม่ใช่เหรอ เมื่อวานเพิ่งออกมากินข้าวนะ กินไข่ตัวเองใหญ่เลย หลงเอ้ย มานี่นะ อ่ะ กินไป กินไป อิ่มไหม อิ่มยัง อิ่มยังลูก กินไป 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 กินให้หมด ไข่ออกมาแล้วนะครับ เจ้าหลงมันจะกินไข่กินหมดเลย กี้กัปตันเลยหยิบไข่ออกมาก่อนนะ ไข่ยังอุ่นอยู่เลย กัปตันเอาไข่ออกมาหมดแล้วนะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ ไม่รู้ยังไงนะ บอกไม่ถูกนะ ไม่เคยเลี้ยงไก่เหมือนกันนะ เจ้าหลงก็คงไม่มีลูกละ ให้ลูกเรือกะลาสีได้ดูเนาะ ยังไง ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย